ปลาวัดอีกแล้ว เป็นปลาเลย ปลากับงูเขียว มีแต่หัว ช่วงนี้ปลาผอมครับ อ้วนๆไม่มี คลองน้อยๆ คลองใหญ่เราไม่ตกกัน เป็นยังไงเป็นยังไง ฮะ
อิ่มแล้ว
เหนื่อยไหม
อิ่มแล้ว ไม่ต้องกินข้าวก็อิ่มแล้ว
ปลาวัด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  ไม่วัดมันจะติดได้ไงเนาะ ไอ้บ้าเอ้ย คลองเล็กๆก็มีปลานะครับ
อืม อาจารย์พามาสับ สับแหลก
เน่าแน่อลัน ปลาร้า มาหาปลาร้าเหรอมอส ไม่ค่อยใหญ่นะถ้าใหญ่ๆหน่อยเนาะ ยับเลยอ่ะ
สับ
อ่ะหยาบ
แหลกสับแหลก
ถ้าไซส์นี้ไซส์นี้นี่
โบ้โบ้อะไรอีกเนี่ย ติดเพจ แต่ละตัวมีแต่โบโบ อืม เกียดเต็มกระเต็ก